สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงเช่นเคยนะครับ หลังจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็มีภารกิจจะต้องมาให้ อาหารปลาดุกของเรานะครับ ปลาดุกของเราก็ได้ 18 วันแล้วครับ ตั้งแต่เอามาปล่อยนะครับได้ 18 วันแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงจะกินอาหารดีไหมรู้สึกอากาศก็ จะเริ่มหนาวๆแล้วล่ะครับ ตอนนี้เราไปดูกันครับไป มากินอาหารกันเร็ว ก็กินอาหารดีอยู่นะ แย่งกันใหญ่เลย ให้มาดูโอ่งนี้มั่งสิกินไหมนี่โอ่งนี้ก็ กินดีเหมือนกันแย่งกันดีเหมือนกันละครับทุกคน ก็อากาศยังไม่ได้เปลี่ยนก็ยังกินอาหารอยู่นะครับทุกคน โอ้โห ก็กินอาหารดีอยู่นะ ไม่หนาวมาก ครับนี่บ่อที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อที่สองครับ นี่บ่อที่สอง กินอาหารดีอยู่ครับ ได้18 วันแล้วครับทุกคน ตั้งแต่เอามาเลี้ยงนะครับ ได้18 วันแล้ว ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ มีอะไรดีๆ จะเอามาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ วันนี้สวัสดีครับ